สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาดูระบบเทรด EP ที่ 38 กันนะครับ วันนี้ก็จะมี indicator อีกหนึ่งตัวที่จะมานำเสนอก็คือ TDI red green นะครับ ตัวนี้ตัวล่างเนี่ยนะครับ TDI red green คือตัวนี้นะครับที่ cursor เมาส์ชี้อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ Bollinger Band เส้นเหลืองๆด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ slope ไม่ใช่ TCCI ค่า 20 มีอยู่ 3 ตัวนะครับ วันนี้มาดูว่า 3 ตัวนี้จะใช้งานกันยังไงนะครับ ไปเลือกคู่เงินก่อน เลือกคู่เงินขอเป็น GBP USD นะครับ คลิกขวา Chart Window ปรับเป็นแท่งเทียนแล้วก็ขยายเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับค่า property อันนี้ขอไปเร็วๆหน่อยครับ เพราะว่าผมเคยทำหลายคลิปแล้วเรื่องการปรับค่านะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ลองย้อนไปดูก็ได้นะครับ เรื่องการปรับค่าเสร็จแล้วกดโอเคเราก็จะได้ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้เราได้ค่านี้แล้ว เราจะหา indicator ตัวแรกจากตัวนี้นะครับ Navigator ก็คือ Bollinger Band ดับเบิลคลิกแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ โอเคอยากได้เส้นแบบไหนก็ลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่ได้ indicator Bollinger Band นะครับ ก็คือตัวต่อมาก็คือ TCCI ตัวนี้ TCCI เนี่ยผมมีให้โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ST ขอเลื่อนหานิดนึงนะครับเจอแล้วดับเบิลคลิกค่า 20 ตัวนี้นะครับ ค่า range 20 ตรง input color ขอเปลี่ยนเป็นเบอร์ 1 เป็นสีน้ำเงิน เบอร์ 2 เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ขนาดเป็น 3 แล้วกัน ดูง่ายหน่อยตาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วกดโอเคนะได้แล้วนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ TDI กับ Red Green นะครับ ก็อนุญาตหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะตัวนี้นะครับจริงๆตัว T 2ตัวนี้ผมเติมเข้าไปในชื่อ indicator มันจริงๆก็คือ TDI Red Green ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเลยนี่ก็มีให้โหลดด้านล่างนะครับ ค่าเนี่ยผมไม่ปรับอะไรเลยนะครับ มันใช้ค่าของ RSI period นะครับ กับค่า volatility band ค่าต่างๆที่เขาใช้เนี่ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ส่วนสีเนี่ยผมก็ไม่ปรับกดโอเค ถ้าใครจะปรับขนาดสีเส้นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากปรับเป็นให้มันดูง่ายหน่อยก็เป็นสีน้ำเงินกับสีขาวมันเป็นพื้นดำเนาะครับแล้วกดขนาดสีก็เป็น2นะครับ กดโอเคเราก็จะได้แล้วนะครับทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยเวลาระบบเนี้ยเราเทรดยังไงนะครับทีนี้ดูนะครับ เวลาการเทรดเนี่ย นะครับ เวลาการเทรดเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งเทรนเห็นไหมครับตรงนี้ที่กากบาทลูกศร ที่เป็น cursor ชี้เนี่ยนะครับ เส้นนี้เส้นกลางคือเส้น50เส้นบนคือ68เส้นล่างคือ32ถ้าอยู่เหนือเส้น50เนี่ยเน้นเทรด buy นะครับ แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้น50เน้นเทรด sell หรือ จะดู Bollinger Band ถ้าอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band เทรด buy อยู่ต่ำกว่าเส้น Bollinger Band เทรด sell ต่ำกว่าเส้นกลางนะครับเทรด sell นะครับ ทีนี้มาดูการเข้ากันเลยนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าผมขอดูการเข้า sell กันก่อนเข้า sell เลยนะครับ วิธีการเข้า sell เนี่ยมันจะมีรูปแบบที่ผมนำมาจริงๆมันมีหลายรูปแบบเนาะ ถ้าใครนำไปใช้เนี่ยลองไปปรับใช้ดูนะครับอันนี้เสนอรูปแบบแรกๆเฉยๆนะครับ ทีนี้มาดูการเข้า buy เข้า sell กันก่อนนะครับการเข้า sell กันเลยนะครับอยู่ใกล้ๆมือเนาะ นะครับวิธีการเข้า sell หลักการง่ายๆเลยนะครับ 1. ราคาปิดของแท่งเทียนจะต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น TCCI นะครับสมมุติผมจะเข้าตรงนี้บริเวณแถวๆนี้นะครับตรงนี้เนาะ ราคาปิดของแท่งเทียนที่อยู่ต่ำกว่าเส้น TCCI ก็จะมี ตรงนี้แท่งนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้มันปิดต่ำกว่าแล้วนะ ดูดีนะครับ แล้วก็ ราคาปิดของแท่งเทียนเงื่อนไขข้อที่2ปิดต่ำกว่าเส้นกลาง Bollinger Band ก็คือแท่งเดิมนี่นะครับใช้ได้ นะครับ ประเด็นที่3ถัดมานะครับ ราคาปิดนอกจากจะปิดต่ำแล้วเนี่ยมาดู TCCI ด้านล่างนะครับ TDI red green ต่อไปนะครับ มาดูแท่งนี้เนาะมันตัดกันแล้วยังนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ย กับแท่งบน ตัดกันแล้วเห็นไหมครับตัดกันแล้ว เงื่อนไข3ข้อในการจะเข้า sell เนี่ยครบแล้ว นะครับ ครบแล้ว เพราะนั้นเราเข้า sell ตรงนี้นะครับ เราเข้า sell ตรงนี้ เราเข้า sell แท่งนี้นะครับ แล้วก็มาออกตรงราคาปิดของแท่งเทียนปิดเหนือเส้น TCI คือแท่งนี้ หรือถ้าใครดูแท่งเทียนเป็นเนี่ย ก็คู่นี้ ออกเลยนะครับถามว่าเราจะได้กี่จุดเนาะ นะครับเราจะได้กี่จุดถ้าจาก แท่งนี้มาแท่งนี้ 485 จุด นะครับ หรืออีกในหนึ่งถ้าเป็นการ sell เนี่ยเห็นไหมครับรูปแบบเนี้ย เนี่ย มันเป็น slope ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ มัน sell ลงมาครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นไม่ผ่าน เส้นกลางมันเป็นแนวต้านแล้วก็ลงมาอีกแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วก็ลงมาอีก เห็นไหมครับ ถ้าเราดูเนี่ย Low มันจะต่ำทั้งสองตัวแล้วก็ high มันก็เฉียงลง นี่เป็น ในทิศทาง trend sell นะครับเทรนลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเทรดก็เทรด trend sell ได้ง่ายๆเลย ก็อันนี้เส้นกลางนะครับ เส้น TCI เนี่ย ก็อยู่ต่ำกว่าเส้นกลางเห็นไหมฮะ กลางของ Bollinger แท่งเนี้ย ก็ปิดอยู่ต่ำกว่าเส้น TCI ปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นกลาง Bollinger Band ก็ใช้ แท่งนี้เลยนะครับ เป็นแท่ง setup ตัวนี้นะ แล้วก็เข้าก็ลงมาเรื่อยๆออกแท่งไหนออกแท่งเนี้ย นะครับ ถ้าดูมันก็ดูเป็นคู่อะแท่งเทียนกับตัวตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ได้กี่จุดเนาะนะครับ ดูนะเพื่อนๆดูตรงนี้นะ ออกตรงนี้ได้ประมาณ 403 จุด นะครับ ทีนี้การเข้า sell มาดูการเข้า buy กันบ้างทีนี้ นะครับ การเข้า buy ดูจุดนี้จะเข้าได้ไหมนะครับ จุดนี้เนาะ มันเป็น trend buy มันขึ้นมาแล้ว มันลงแล้วก็มันจะไปอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติ มันลงมาเป็นการ พักตัวของเทรนขาขึ้นเนาะ อันนี้เป็นการพักตัวของเทรนขาขึ้น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็อยู่ลอยอยู่เหนือของ เส้น 50 นะครับ เห็นไหมครับ นี่วิธีจะเข้า เราเห็นมันพักตัวนะครับแล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ย เราจะเห็นแล้วนะครับ เห็นสัญญาณมันแล้ว เราก็สังเกตดูแท่งไหนที่มันมีราคาปิด อยู่เหนือเส้น TCI และเส้นกลาง Bollinger Band ก็คือแท่งเล็กๆเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็มาดูด้านล่างดูนะครับ ตัวนี้แท่งนี้เห็นไหม แท่งนี้เห็นไหมครับ แท่งนี้มันเริ่มตัดกันพอดี เห็นไหมครับด้านล่าง มันเริ่มตัดกันให้เห็น ถ้ามายืนอยู่แท่งนี้มันจะตัดกันให้เห็นชัดเจน เพราะนั้น เราจะเห็นจริงๆในแท่งนี้มันเริ่มตัดแล้วนะครับ ถ้าใครมีความสามารถเขียน โค้ดเนี่ย มันจะเห็นลูกศรเนี่ยตัดขึ้นตรงนี้เลย เพราะนั้นแท่งเล็กๆนี้นะครับ แท่งนี้ เป็นแท่ง setup เข้าตรงนี้ แล้วก็ออกตรงไหน ออกแท่งนี้ นะครับ มาดูว่า buy มีกี่ได้กี่จุด buy ตรงนี้ออกตรงนี้ได้ประมาณ 600 จุดนะครับ หรือเราจะทำตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆดูเนาะ อันนี้รูปแบบแท่งเทียนกลับตัว ก็ดูว่ามันจะกลับจริงไหม แต่ปกติถ้ามัน อยู่ แนวกลับตัวเนี่ย เรามาดูแนวรับแนวต้านตรงนี้ก็ได้ อันนี้รูปแบบแท่งเทียนกลับตัวเนาะ เรามาดูตรงนี้ มันอยู่แนวรับโซนแนวรับพอดีนะครับ มันโอกาสมันน่าจะมีการกลับตัว นะครับ แต่มันอาจจะมีแรงหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องใช้ ADX ประกอบด้วยนะครับ ถ้าใครจะดูแรงเนาะ อันนี้นะครับ พอแท่งเทียนกลับตัวเนี่ย จริงถ้ามือใหม่จะเข้าเนี่ย นะครับ ถ้าใครต้องการชัวร์เนี่ย ให้มันอยู่เส้นเหนือเส้นกลาง Bollinger Band จะชัวร์กว่า นะครับ ถ้าจะใครแบบใจร้อนหน่อย ก็เข้าโซนนี้ก็ได้นะครับแท่งนี้ เป็นแท่ง setup หรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูด้านล่างด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยถ้ามันตัดกันยังไม่ตัดแท่งนี้ตัดได้ยังตัดแล้วแต่เป็นแท่งแดงเรายังไม่เอานะครับแท่งเขียว ตัดแล้วตอนนี้แท่ง setup ได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ run มาเรื่อย แล้วก็ออกประมาณแท่งนี้นะครับออกประมาณแท่งนี้ ก็ได้อยู่พอสมควรแต่พวกนี้มันจะไม่ค่อยมีแรงนะครับแต่มันจะมีแรงหลังจากที่มันมีการพักตัวแล้วก็ไปต่อนี้นะครับ อันนี้เป็น trend buy เนาะ นะครับ อันนี้คือวิธีการเข้า buy เข้า sell แล้วถามว่ามันพลาดมันมีไหมมีเหมือนกันนะครับมันไม่มีระบบไหนที่มัน 100% อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ เนี่ยที่มันพลาด สมมุติแท่งรูปแบบนี้แท่งเทียนกลับตัวใช่ไหมครับมันก็ขึ้นมาจริงแต่มันถึงเส้นกลางมันเป็นแนวต้านของมัน มันก็ลงมา พักตัวแล้วก็ไปต่อ พักตัวไปต่อพักตัวแล้วก็ไปต่อ อันนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎี Dow Theory ใครไม่ลองศึกษาเนี่ยลองไปศึกษาดูนะครับเทรนพวกนี้ เราก็จะรู้ว่า high high นะครับ low high low high low มันยกสูงขึ้นเรื่อยๆ low แล้วก็ high นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเทรน buy พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นเทรน buy เนี่ยมันอยู่ในช่องเราลองตีช่องดูก็ได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าคนเข้าอย่างเงี้ยมันจะเข้าได้กำไรไหมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ผมบอกว่าเลยขาดทุน อันนี้คือสิ่งที่มือใหม่ต้องเลี่ยง แต่ถ้ามือเก่าๆหน่อยถ้าเข้าโซนนี้เนาะ เขาก็ไปออกนู่นน่ะถามว่าทำไมถึงออกนะครับ เพราะพวกนี้มันอยู่ในเทรน buy นะครับเห็นไหม เนี่ย high 1 low 1 high 1 low 1เนี่ย high low มันจะยกตัวขึ้นเรื่อยๆ คือการเทรด forex เนี่ยบางทีมันต้องใช้ศิลปะอยู่พอสมควร นะครับ ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้ผมไม่ได้ปฏิเสธว่า มีคนทำได้ทุกคนขอให้มีความขยันและศึกษาตั้งใจ ทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมอยากให้ไปศึกษาเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย รูปแบบกลับตัวทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราดูเนาะ เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับรูปแบบกลับตัว หรือในลักษณะที่ เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ เวลาเรามองดูมันจะมีลักษณะให้เราดูเนี่ยอันนี้ก็รูปแบบกลับตัวนะครับเนี่ย รูปแบบกลับตัวเขาเรียกว่าอะไร piercing อะไรหรือผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมจำได้ว่ามันเป็นรูปแบบแบบนี้นะ ผมไม่ค่อยจำชื่อมันเยอะผมก็จำรูปแบบเพราะว่า แท่งแดงเนี่ยมันปิดเลย กลางของแท่งเขียวลงมา ถ้ามันอยู่ในเทรนขาขึ้นนะพวกนี้จะมีการลงมาลงมาก็ลงมาอยู่สองแท่งแล้วก็ปิดกลับ พอมันปิดกลับปุ๊บมันเกิดอะไรครับเกิดเป็นตัว N ปิดอยู่เหนือ ขึ้นไปเนี่ยเหนือแนวต้านเนี่ยขึ้นไป มันเป็นตัว N อันนี้เป็นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นตัว N อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มันไม่ปิดแนวเหนือแนวต้านถ้ามันจะไปต่อมันต้องปิดเหนือตัวนี้ไปต่อแต่ว่ามันไม่ไป นะครับมันไม่ไปมันก็เลยลงมา sideway แต่ทีนี้มันปิดเหนือ แนวต้านตรงนี้มันก็ลงมาทำ low ใหม่แล้วก็ high แล้วก็เกิดคู่นี้ใหม่ เห็นไหมครับเกิดคู่นี้ แท่งเทียนกลับตัวไอ้3ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบคู่กลับตัว เพราะนั้นเวลา น้องๆมือใหม่นะครับหรือใครมือใหม่ก็ตามเขาเรียกเนี่ย ควรศึกษาหลายอย่างเช่น 1 ทฤษฎี Dow Theory นะครับ 2 การตี trend line trend line เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ 3 indicator บางตัวเนี่ยบางตัวมันเหมาะกับเราบางตัวไม่เหมาะกับเรา เวลาไปเรียนมาเนี่ยบางทีเอ๊ะทำไมอาจารย์สอนเรา มาทำแล้วมันไม่ work คือ indicator บางตัวเนี่ยตัวที่มันเหมาะมือเราเนี่ยมันก็มี นะครับแต่ต้องอาศัยเวลาในการ backtest และการเรียนรู้มันถึงจะรู้ว่าตัวไหนที่เหมาะกับเราที่ผมเอานำมาเสนอวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้ว่ามันจะเหมาะกับทุกท่านนะครับให้ท่านเลือกเอานะครับ30 กว่าระบบที่ผมทำมาเนี่ยลองเลือก indicator แล้วนำไปประกอบดูอาจจะไม่ ทำที่เหมือนผมทำก็ได้นำลองไปประกอบดูแล้วก็ backtest นะครับ ให้ได้กำไรเรื่อยๆถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยเทรดกำไรมากกว่าขาดทุนเนี่ยและเรียนรู้ไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าท่านจะอยู่ รอดในตลาด Forex และทำกำไรกับมันได้นะครับ แล้วก็ผมมีอะไรให้ดูด้วยไอ้ระบบนี้แหละนะครับผม หลายคนอาจจะ บอกว่าเอ๊ะมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผมมีอะไรให้ดูเนาะ อยู่ช่วงตรงเนี้ยนะครับนะเห็นไหมครับอันนี้คือผมเข้าออเดอร์ให้ดู นะครับอันนี้คือออเดอร์ผมเป็นออเดอร์ sell นะครับ ออเดอร์ผมเป็นออเดอร์ sell ออเดอร์ sell แต่ว่าผมไม่ได้เข้า time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมเข้า time frame day ผมไม่ค่อยมีเวลาดูมันนะครับแต่ถ้าอันนี้เป็นเงินจริงนะเงินจริงเนี่ยเป็นพอร์ตเซนนะครับพอร์ตเซน เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นพอร์ตเซน GBP USDC เนี่ยอย่างเงี้ยพอร์ตเซนนะครับด้านล่างนี่เห็นไหมครับลูกศรชี้ อันนี้ก็เป็น Exness Real ของจริง นะครับ ผมเทรดกับ Exness อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของจริงนะครับ Real Technology นะครับอันนี้เป็นคู่เงิน GBP เป็นเซน ถ้าเป็นเงิน ที่ไม่เป็นเงินเซนเป็นเงินดอลลาร์ปกติมันจะเป็นตัว M นะครับ ตัว M อยู่ท้าย GBP USD อันนี้เป็น GBP USD C ถ้าเป็นเงิน1ดอลลาร์จริงๆไม่เป็นเซนมันจะเขียนว่า GBP USD M นะครับอันนี้มาดูว่า อย่างเงี้ยนะครับผมจะเข้ายังไง มาดู time frame day นะครับ อันนี้ที่ผมเข้าเนาะผมทดสอบดู จากกันจริงๆในเงินเซนนะครับเห็นไหมครับ มันมีเงื่อนไขหนึ่ง ราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าเส้น TCCI เห็นไหมครับผมใช้แท่งนี้เป็นแท่ง setup เลยนะครับแท่งนี้ แล้วก็ มาดูราคาปิดของแท่งเทียน มันใช้ได้แล้วก็ด้านล่างเนี่ย TCCI red green เห็นไหมครับมันตัดกันแล้ว มันตัดกันแล้ว นะครับ แล้วก็ผมก็เข้าตรงนี้ จริงๆผม เคยเข้าบ่อยนะครับเคยเข้าบ่อยแล้วก็ผม backtest มาเรื่อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าตรงนี้ ก็ได้ตังค์ถามว่าจากจุดนี้มาหาจุดนี้เท่าไหร่ ประมาณ900กว่าจุด นะครับ มาดู time frame 4 ชั่วโมงสินะครับ time frame 4 ชั่วโมงที่ผมเข้าเนาะ ผมจะเข้าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยถามว่าทำไมผม เข้ามันถูกไปพอดีเลยมันเป็น time frame day ถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยไอ้คู่เนี้ย เห็นไหมครับ มันคือรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนะครับกลับตัว คือเวลามันเกิดเนี่ยผมจะสังเกตอยู่มันเกิดอยู่บริเวณเส้นกลางพอดีเห็นไหมฮะมันเกิดอยู่บริเวณเส้นกลางพอดี มันก็กลับตัวลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ได้แต่ว่า ทำให้แนวโน้มต่อไปเนี่ย GBP USD เนี่ยมันจะทำอะไร มันจะขึ้นต่อไหมดูแท่งเทียนตัวนี้ครับ4 ชั่วโมง เหมือนมันจะไม่ค่อยมีกำลัง นะครับตอนนี้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ให้ผมเดานะให้ผมเดา GBP USD ตัวนี้ในวันพรุ่งนี้ วันจันทร์เนี่ยมันคงจะขึ้นไป ทดสอบแนวต้านตรงนี้นะครับตรงเส้นตรงนี้ แล้วก็ลงมาอีก นะครับแล้วก็ลงมาอีก ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันจะลงมาอีก เพราะเหตุผลตรงนี้นะครับเพราะเหตุผลตรงนี้ มาดู time frame ใหญ่ time frame ใหญ่ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมแท่งนี้ แท่งนี้เนี่ย ปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นกลาง Bollinger Band เห็นไหมครับแล้วก็ ไอ้ตัวที่มันตัดกันตรงนี้ มันยังไม่ได้ตีบเข้าหากัน แล้วก็แนวรับของมันเนี่ยจะอยู่ตรงเส้น Bollinger Band เส้นนี้เส้นล่าง มันยังอีกไกลเพราะนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะมีการลงอีก นะครับ มาถึงตรงเนี้ยตรงเส้นเนี้ย นะครับเราต้องดูเส้น Bollinger Band ด้วยมันถึงจะมีการตีกลับอีกครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ย นะครับ พรุ่งนี้ก็รอต้องคิดว่าน่าจะเป็น sell ต่อพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ แต่พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เนี่ย ถ้ามันจะมี time frame ที่ให้เราดูนะมันจะมีประมาณ time frame 1ชั่วโมงอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะอันนี้เห็นอะไรไหม นะครับ ตรงนี้ถ้าเราตีดูเนี่ยมันจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึง ตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวรับแนวต้านอยู่ตรงโซนนี้อีกโซนหนึ่ง นะครับเราได้2แนวนะ ได้2แนวเพราะนั้น ถ้าเราดูจากเกมเนี้ย1ชั่วโมงเนี่ย นะครับ มันลงมาทะลุแนวต้านนี้แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นแนวรับต่อไปนะครับ ถ้าเข้าแนวรับนี้เนี่ยน่าจะมีการ pull back หรือการ กลับขึ้นด้านบน แล้วก็จะมีการพักตัว ถ้ามันทะลุลงเส้นนี้นะครับเส้นแนวรับนี้ก็อาจจะลงต่อ ถ้ามันทะลุขึ้นด้านบนมีแท่งเทียนปิดมีรูปแบบแท่งเทียนกลับตัว ก็คงจะไปต่อแล้วก็ไปกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ในวันพรุ่งนี้นะใครจะเทรด time frame 1ชั่วโมง ก็มาเล่าสู่กันฟัง1ชั่วโมงก็ต้องรอนะครับแนวรับอยู่ประมาณ ตรงเนี้ยเส้นนี้นะครับ 1.35382 นะครับตรงนี้เป็นแนวรับ ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้มาได้ sell ต่อแต่ถ้าไม่หลุดแนวรับมีรูปแบบที่กลับตัว มันจะ buy ไปถึงตรงนี้ ถ้ามันมีการ กลับตัววกกลับมาเนี่ย ถ้ามันไม่ถึงตรงเนี้ยถ้ามีแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยนะครับมันก็จะไปต่อเป็นรูปแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ ถ้ามันมาถึงแนวนี้นะครับมีรูปแบบแท่งเทียนกลับตัว มันก็จะขึ้นไปชนแนวต้านตรงนี้ แล้วก็จะวกกลับลงมา แต่ถ้ามันไม่ถึงแนวรับเดิม มันวกกลับขึ้นไปมีรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนะครับมันจะทะลุตรงนี้ไป ถ้ามันทะลุตรงนี้ได้มันจะไปต่อหรือ นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะ ทะลุแล้วก็มาพักตัว เราหารูปแบบแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้แล้วก็ไปต่อเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามันทะลุลงมาได้ ปุ๊บ นะครับทะลุมาได้แล้วมันจะมีการกลับตัวขึ้นไปผมคาดว่าเนาะ เราหารูปแบบแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ แล้วก็เซลลงมาเงี้ยนะครับ ในรูปแบบในเรื่องนี้มีในประมาณสัก time frame 1ชั่วโมงแต่ในใจผมพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ไงนะครับ มันน่าจะมีการกลับตัว แล้วก็ค่อยวกเช่นกลับอย่างนี้ เพราะวันจันทร์มันจะมีแรงซื้อกลับตรงนี้ แล้วก็กลับลงมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็กลับลงมาอย่างนี้แล้วก็ sell ต่อเนี่ย คิดว่าวันจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นรูปแบบนี้ซะมากกว่า แต่ถ้าไม่ sell ก็คือ ขึ้น นะครับ แล้วก็พักแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ย มี 2 รูปแบบ เพราะนั้นเราดูแนวรับแนวต้านตรงนี้ดีนะครับ แนว ต้านแนวรับ ถ้ามันทะลุแนวใดแนวหนึ่งนะก็ จัดตามรูปแบบทะลุแนวบนก็ buy ทะลุแนวล่างก็ sell อย่างนี้นะครับ ลืมเอาให้ดูนะครับแล้วถามว่าตัวนี้เนี่ยเส้นเนี่ยที่เข้าออเดอร์เนี่ย ได้เท่าไหร่เงินเซนเนี่ยนะครับ เปิดออเดอร์ให้ดูเนาะ เนี่ยนะครับตัวนี้ เป็นเงินจริงๆได้ 9.78 เซน ถ้าเป็นเงิน US ดอลลาร์ปกติถ้าเราออกในรูปแบบระบบนี้เนาะ เราก็จะได้ประมาณสัก 9 เหรียญ อันนี้เข้าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่ 17 วันนี้วันที่ 23 ผมก็ปล่อยให้มัน run มาเรื่อยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดออกใน time frame day เนาะนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยให้ time frame day เนี่ย ถ้ามันยังไม่ถึงจุดออกเราก็ไม่ได้ปล่อยให้มันออกเนาะใน time frame day อย่างเงี้ย นะครับ ก็ถ้าในมองใน time frame day มันหลุดตรงนี้มาได้เนี่ย ผมว่าน่าจะมีการ sell ต่อ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ เส้น Bollinger Band ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นการ sell พรุ่งนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นขา sell มากกว่าขา buy นะครับ อันนี้เป็นเงินจริงๆที่เทรดให้ดูว่าระบบนี้มันก็ใช้ได้ นะครับ จะทำเงินจริงๆนี่ก็สามารถใช้ได้ แนะนำไปใช้ได้เลยนะครับไม่ไอ้ TCI และ Green ถ้าเขาจะปรับตรงนี้นะครับ เขาจะปรับค่าเนี่ยยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสม ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือเป็นกลางๆ ถ้าใครอยากไปปรับก็สามารถปรับใช้ได้นะครับ ระบบเทรดนี้เนี่ยง่ายๆจะได้เงินจริงๆ ตามที่ผมทำให้ดูเนี่ยเงิน 9.78 เซนเนี่ยถ้าเป็นพอร์ต ถ้าออก 0.1 แล้วก็ได้ประมาณถ้าเป็นเงินปกติเนาะเป็น US ดอลลาร์ปกติได้ประมาณสัก 90 เหรียญ ถ้าประมาณ 2-3 วัน 90 เหรียญก็ โอเค 2,000 กว่าบาท เป็นเงินไทย 2-3 พันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ สิ่งอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ อยากฝากอย่างหนึ่งเนาะสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ในตลาด Forex สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเติม คือเติมความรู้ จะเติมเงินบ่อยนะครับ ถ้าคุณโลภคุณจะได้เติมเงินบ่อย แล้วคุณจะออกจากตลาดเร็ว แต่ถ้าคุณไม่โลภ ค่อยๆศึกษาไปนะครับ ค่อยๆเทรดไปจดไดอารี่ไว้ เข้าแบบนี้ออกแบบนี้ได้เงินเสียเสียเงินอย่างเงี้ยจดไว้จะดี ถ้าคุณไม่จดเนี่ย คุณเนี่ยจะไม่มีทักษะต่างๆในการใช้ แล้วคุณจะไม่รู้ได้ว่ารูปแบบนี้มันเกิดซ้ำมาเนี่ยคุณจะทำยังไงกับมัน นะครับ นอกจากระบบเทรดที่ดีแล้วการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญและ ยิ่งไปกว่านั้นจิตวิทยาการเทรดมันควบคุมด้วยสติและสมาธิที่คงที่ ถ้าคุณมีสติและสมาธิที่คงที่เนี่ยคุณจะเหนือ เป็นคนที่มีชัยในตลาด Forex อยู่พอสมควรเลยทีเดียว นะครับ เพราะนั้นระบบดีการศึกษาดีสติสัมปสมาธิดีเนี่ย ก่อนเทรดอย่างน้อยต้องนั่งสมาธิประมาณสัก15นาทีก็ยังดีเนาะนะครับฝากน้องๆมือใหม่ไว้ มือเก่าเขาคงจะรู้หมดแล้วแหละไอ้เรื่องพวกนี้นะครับผมเองก็ไม่ได้เทรดเก่งหรอกแต่ก็มาแบ่งปันกันนะครับหลายๆระบบเทรดที่ผมคิดขึ้นมาเป็นคนชอบคิด ระบบเทรดหา indicator มาทดสอบอยู่เรื่อยๆนะครับจริงผมก็ใช้แต่ TCI Bollinger Band พวกนี้นะครับแล้วก็ระบบนี้ก็มาทดสอบกันให้ดู นะครับครับก็วันนี้ก็ประมาณ2เกือบ3ทุ่มแล้ว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนักเทรด Forex มือใหม่ ก็ราตรีสวัสดิ์ในค่ำคืนนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับ